สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสุกฤตานะคะปุญญอุปพัฒน์นะคะวันนี้ก็ จะมาสอนเรื่อง วิทยาศาสตร์เพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็มีนักศึกษาที่เข้ามาทั้งหมดตอนนี้ก็คือห้าคนนะคะเดี๋ยวเราเช็คชื่อแล้วขอเปิดไมค์ด้วยนะคะเริ่มจากจินภัทรนางามนะคะไหนดัชเชสนะคะโชว์หน้าหน่อย
มาค่ะ
อ่าโชว์หน้านิดนึงดัชเชสเดี๋ยวพอเรียนแล้วค่อยปิดก็ได้ลูก โอเค
มาค่ะ
โอเคค่ะอ่ะปิดได้นะคะแต่อย่าอย่าปิดไมค์นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะคะต่อไปจุฑามาศสิทธิจันทร์ค่ะจ๋องแจ๋งมาหรือยังคะ
มาค่ะ
อ่าจ๋องแจ๋งโชว์หน้าสวยๆหน่อยค่ะ
อาจารย์
ไม่เป็นไร โอเค อ่าต่อไปนะคะคนที่สามคือปิยวัฒน์จุลพลนะคะไหนปิยวัฒน์ โชว์หน้าหล่อๆหน่อยค่ะ
ครับผมมา
โอเค อันนี้อยู่บ้านหรืออยู่ห้องหรืออยู่ไหน
อยู่บ้านครับ
โอเคโอเคอ่ะอยู่บ้านก็เรียนได้เนาะต่อไปนะคะอนันดามาลัยอะค่ะแพมมี่ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะโอเคสวยงามนะคะ อ่ะ แล้วส่วนสุดท้ายก็คือพลอยเงินอาสาไหมคะ อ่ะหรือว่าไมค์ไหมอ่ะไมค์ไหนโชว์หน้าไมค์หน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
โอเคสวัสดีค่ะอ่ะโอเค ปิดปิดหน้าก็ได้นะคะเดี๋ยวเริ่มเรียนอ่ะวันนี้นะคะ อาจารย์จะสอนเรื่องเอ่อเครื่องสำอาง อี พี สองนะคะ อี พี หนึ่งพูดว่าเทอมที่แล้วแล้วต่อไปจะเป็น อี พี สองเดี๋ยวเรา จะแชร์สไลด์ให้ทุกคนดูนะคะ สักครู่นะ แต่มันจะเป็นสไลด์ใหญ่มันพอเปิดในกล้องอาจารย์สไลด์ใหญ่แต่ว่าพอเปิดไปนักศึกษามันก็ไม่สไลด์ใหญ่เลย นะคะเดี๋ยวเรา เอ่อมองเห็นอยู่เนาะ เดี๋ยวเราเริ่มทำแบบฝึกหัดกันก่อน เห็นนะคะเห็นสไลด์ไหม
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
ค่ะ โอเคดีมากลูก เอ่อส่วนประกอบของเครื่องสำอางประเภทต่างๆนะคะเราจะมาดูวัตถุประสงค์การเลือกซื้อเครื่องสำอางแล้วก็อันตรายจากการใช้เครื่องสำอางและการป้องกันนะคะ จุดประสงค์เนี่ยเราจะต้องรู้จักเอ่อหน้ามันเลื่อนไปคำว่าจุดประสงค์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าจุดประสงค์เนี่ยต้องรู้จักส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายนะคะผลิตภัณฑ์ประออนผิวผลิตภัณฑ์ชะลอความแก่ ผลิตภัณฑ์ขจัดสิวผลิตภัณฑ์ป้องกันแสงแดดแชมพูผลิตภัณฑ์นวดเส้นผมนะคะเข้าใจอันตรายจากการใช้เครื่องสำอางนะคะแล้วก็การป้องกันนำหลักในการเลือกใช้เครื่องสำอางเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันเดี๋ยววันนี้พอเอ่อเราเรียนเสร็จดัชเชสจ๋องแจ๋งแทนแพมมี่แล้วก็ไมค์ก็จูงมือกันไปซื้อเครื่องสำอางได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนนะคะได้คะแนนน้อยไม่เป็นไรนะคะมีอยู่สิบข้อนะคะอ่ะลองทำก่อนนะคะ ถ้าถ้าได้น้อยสมมุติได้หนึ่งนะคะก็ไม่เป็นไรดีนะคะพอเรียนไปแล้วได้หนึ่งดีไหมคะ ไม่ดีนะคะ ต้องเรียนไปแล้วได้น้อยเอ้ยได้มากกว่าหนึ่งนะคะจึงจะดีนะคะอ่ะข้อหนึ่งเรามาทำกันก่อนนะคะว่า ข้อใดเนี่ยเป็นปัจจัยที่ทำให้แก่ก่อนวัยนะคะมีแสงแดดการนอนมลภาวะถูกทุกข้อนะคะอ่ะเราเราตอบในกระดาษนะคะหากระดาษกับปากกามาจดตอบหน่อย ทุกคนหาได้อยู่เนาะหรือว่าขอเวลาหาก่อน
หาได้ค่ะอาจารย์
โอเคยอดเยี่ยมมากนะคะอ่ะ ลองหากระดาษ
หาได้แล้วครับ
โอเคกับปากกามาลองทำก่อนนะคะเอาสิบข้อนะคะตอน หลังหลังที่สอนเสร็จก็จะมีสิบข้อเหมือนกันก็ข้อสอบเดียวกันนะคะไม่ไม่ยากอะไรไม่ต้องกดดันนะเครียดอะไรไม่ไม่เราเรียนแบบสบายๆนะคะ ข้อสองนะคะผิวหนังแห้งเนี่ยทำให้เกิดอะไรนะคะเกิดรอยเหี่ยวย่นเกิดจากอายุที่มากขึ้นหรือเกิดจากปัจจัยภายนอกหรือเกิดจากสิ่งแวดล้อมนะคะ ถ้าเสร็จแล้วบอกอาจารย์นะอาจารย์จะได้ไปข้อสามต่อเลย จองแจงทำเสร็จยังคะสองข้อนี้ แทนเสร็จยังสองข้อนี้
ค่ะอาจารย์
โอเคอ่ะต่อไปนะคะข้อสาม
ครับ เดี๋ยวนะครับ
โอเคข้อสามนะคะดีมากกรดอัลฟาไฮดรอกซีหรือว่า เอ เอช เอ นะคะเป็นกรดอะไรนะคะมีกรดผลไม้กรดมดนะคะกรดน้ำส้มหรือว่ากรดเกลือนะคะ ส่วนข้อสี่นะคะข้อใดเป็นเครื่องสำอางจากสมุนไพรใช้เพื่อชะลอความแก่นะคะมีเอ่อ anti wrinkle นะคะ whitener moisturizer นะคะหรือว่าถูกทุกข้อนะคะ ไม่ยากนะคะทำแบบสบายๆชิลๆได้เลย ไม่เสร็จหรือยังคะอันนี้
ยังค่ะอาจารย์
คิดก่อนนะคะถ้าเสร็จแล้วบอกนะจะได้เลื่อน วันนี้ฝนตกเนาะอากาศดีน่านอนนะคะพอเรียนเสร็จแล้วก็นอนเลยนะคะใช่ไหม อยากให้สุรินทร์ฝนตกแบบนี้เนาะ ครูครูชอบมากเลยเพราะว่ากังวลว่าน้ำเนี่ยมันจะแห้งนะคะ แล้วเราจะไม่มีน้ำใช้ตอนช่วงหน้าหนาวกับหน้าร้อนปีหน้าค่ะ แต่พอวันนี้เห็นฝนตก
ใช่ใช่
เนาะครูกังวลมากเลยเพราะว่ามันตั้งเค้ามาหลายวันแล้วมันไม่ตกอะแต่วันนี้คือ มันตกจริงๆแล้วก็ตกแบบค่อนข้างแรงทำให้น้ำในห้วยเสนงมันจะอาจจะมีมากเราจะได้มีน้ำมากพอที่จะใช้ในช่วงหน้าหนาวกับหน้าร้อนนะคะ ขอให้ตกอีกเยอะๆเลยนะคะ ตกทั้งเดือนเลยก็ได้ตกสองเดือนเลยก็ได้นะคะยอม พวกคุณเคยอยู่ในตอนภาวะที่ไม่มีน้ำไหมคะ มันมีสุรินทร์ปีหนึ่งที่แห้งมากอะ ต้องหารดน้ำ
ใช่
เคยไหม
เคยค่ะมีช่วงหนึ่งค่ะอาจารย์
แล้วหนูทำยังไงที่บ้านคะ
บางบ้านหนูเห็นเขาเขาเจาะบาดาลกันนะคะไอ้ที่
ใช่ใช่บ้านอืม
แม่เสน่ห์ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ตอนนั้นที่ห้วยเสนงน้ำขาด บ้านอาจารย์ก็เจาะบาดาลนะ หมดไปตั้งห้าหมื่นแพงมากเลยนะคะตอนนั้น ต้องเป็น submerse อะไรไม่รู้เยอะแยะอะเราก็เอาหมดนะคะ เพราะมันไม่มีน้ำเลยค่ะ เดือดร้อนจริงๆนะคะ อย่าให้เกิดขึ้นอีกเลยนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วมั้งสี่ข้อเนาะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ไกลโคอะมิโนไกลแคนนะคะ หรือว่า จี เอ จี ทำหน้าที่อะไรนะคะ เป็นตัวพาให้สารต่างๆดูดซึมสู่ผิวได้ดีขึ้นนะคะ ทำหน้าที่ยึดเซลล์ให้ติดกันนะคะ ป้องกันไม่ให้ soluble เนี่ยเปลี่ยนเป็น insoluble คอลลาเจนนะคะ ใช้ปรับสภาพผมและเส้นผม ข้อหกนะคะ ไลโปโซมทำหน้าที่อะไรก็ยากเหมือนกันนะ เอ่อ ถ้ากาผิดไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรียนก่อนแล้วก็จะกาถูกเองนะคะ เป็นตัวพาให้สารต่างๆเนี่ยดูดซึมสู่ผิวดีขึ้นนะคะ ทำหน้าที่ยึดเซลล์ให้ติดกันนะคะ ป้องกันไม่ให้ soluble เนี่ยเปลี่ยนไปเป็น insoluble collagen นะคะ แล้วก็ใช้ปรับสภาพผมและเส้นผม ช่วงนี้อาจารย์เป็นหนักมาก ไม่รู้ใครเคยเป็นไหมนะคะ คือเป็นสิวที่คอ คือเป็น เป็นแบบหาหมอก็แล้ว ฉีดยาก็แล้วนะคะ ก็ไม่หาย สุดท้ายหมอเลยต้องให้กินยาค่อนข้างแรงเลย เพื่อ เพื่อให้มันแบบไม่ ไม่เกิดขึ้นนะคะ มันเจ็บมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบสีดำๆด้วยอะค่ะ ไม่ค่อย ปกติต้องเป็นสิวที่หน้าใช่ไหม เป็นสิวที่คอเจ็บกว่าที่หน้าอีกนะคะ แทนเคยเป็นไหมคะ หรือว่าไม่มีสิวเลย หรือยังไง
เป็นเป็นแบบที่นาค่ะอาจารย์
เออแปลว่าเป็นวัยรุ่นอยู่ไม่เป็นไรลูก แต่อาจารย์สี่สิบกว่าแล้วเนี่ยมันไม่ควรเป็นสิวนะคะ ยังจะขึ้นอีกนะคะ ไม่ขึ้นที่หน้าก็ขึ้นที่คอตอนเนี้ย เยอะมาก อายอายนะคะ ไม่รู้จะทำยังไง เปลี่ยนยาสระผมก็เปลี่ยนแล้ว หาหมอก็หาแล้ว ตอนนี้ต้องกินยานะคะ อ่ะหกข้อเสร็จยังคะ ดัชเชส ยังไม่ได้ยินเสียงดัชเชสเลยวันนี้
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
โอเคนะคะ คนอื่นน่าจะเสร็จด้วยเนาะ
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว
โอเค โอเค ดีมาก ต่อไปข้อเจ็ดนะคะ ไฟโบรเนกตันนะคะ ทำหน้าที่อะไร คำ คำตอบเหมือนเหมือนกันนะคะ มันต้องถูกในสี่ข้อนี้แหละนะคะ เป็นตัวพาให้สารต่างๆ ดูดซึมสู่ผิวดีขึ้นนะคะ ทำหน้าที่ยึดเซลล์ให้ติดกัน หรือว่าป้องกันไม่ให้ soluble เนี่ย เปลี่ยนเป็น insoluble collagen นะคะ แล้วก็ใช้ปรับสภาพผมและเส้นผมนะคะ ข้อแปดนะคะ คีราตินเนี่ย อันนี้น่าจะทำได้ข้อนี้นะคะ เป็นตัวพาให้สารต่างๆ ดูดซึมสู่ผิวดีขึ้นนะคะ ทำหน้าที่ยึดเซลล์ให้ติดกัน ป้องกันไม่ให้ soluble เนี่ย เปลี่ยนเป็น insoluble collagen หรือใช้ปรับสภาพผมและเส้นผมนะคะ เคราตินนะ ง่ายๆ ข้อนี้ ข้อนี้ เอ่อ จ๋องแจ๋งไม่น่าผิด ดัชเชสไม่น่าผิดนะคะ แทมมี่ก็ไม่น่าผิดเหมือนกัน
หนูน่าจะถูกแค่ข้อนี้ข้อเดียวค่ะอาจารย์
ไม่เป็นไรนะคะ ครูออกยากอยู่นะคะ แต่ว่าตอนสุดท้ายมันจะง่ายนะคะ สมมุติว่า เอ่อ ก่อนเรียนได้หนึ่ง หลังเรียนได้สิบเนี่ย ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ แต่ก่อนเรียนได้สิบ หลังเรียนได้หนึ่งเนี่ย ครูนะคะ ต้องพิจารณาตัวเองนะคะว่าสอนแบบไหนเนาะ ทำไมเด็กได้น้อยลงนะคะ อันนี้ไม่สมควร อ่ะ เสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะอาจารย์
โอเค อ่ะ สองข้อสุดท้ายนะคะ สิวมีกี่ชนิด เมื่อกี้ก็พูดแล้วนะคะ ว่าสิวเจ็บมากนะคะ มีสิวแท้ สิวหัวช้างนะคะ สิวเสี้ยน แล้วก็ถูกทุกข้อเลยนะคะ ส่วนข้อสิบ ข้อใดเป็นยาปฏิชีวนะที่นิยมใช้กับสิวนะคะ มีสเตียรอยด์ เตตราไซคลินนะคะ คลินดาไมซิน หรือว่ากรดวิตามินเอ เราคงเคยได้ยินอยู่หรอกนะคะ ปกติเวลาเป็นสิวทำยังไงกัน บีบไหม หรือว่าปล่อย หรือว่ากินยา หรือไปหาหมอ
ปล่อย ปล่อยบ้างบีบ
อืมดี แบบปล่อยบ้างบีบบ้าง อาจารย์ไม่ได้เลยนะคะ เห็นแล้วแบบ มันคันไม้คันมือนะคะ บีบเต็มที่เลยนะคะ พอบีบเสร็จเป็นรอย เป็นรอยปั๊บ ไปหาหมอ หมดเงินอีกนะคะ สิวนี่เป็นอะไรที่
แบคทีเรียเข้าผิวครับ
ใช่ใช่ไม่ดีไม่ดี อย่าไป อย่าไปบีบเด้อ อาจารย์เนี่ยมือหนึ่งเลยนะคะ ในการบีบเนี่ย ไม่ดีนะคะ อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง เรื่องนี้อาจารย์ถนัดมากเรื่องสิวเนี่ยนะคะ เป็น เอ่อ professor ด้านสิวนะคะ เก่งด้านนี้มาก อันดับหนึ่ง น่าจะเสร็จแล้วเนาะ งั้นเริ่ม เริ่มเลยได้ยังคะ
เลื่อนได้เลยค่ะอาจารย์
อ่ะ โอเค เดี๋ยวเลื่อนไปที่สไลด์ที่ เอ่อ ยี่สิบสาม ก่อนนะคะ โอเค เราจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ชะลอความแก่ อันนี้ก็โดน โดนตัวเองเหมือนเดิมนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ชะลอความแก่ เดี๋ยวอาจารย์ขยายอันนี้ขึ้นมาดีกว่า เห็นชัดขึ้นไหม?